สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับเนาะการจับหนูนะครับส่งลูกค้านะครับเนาะอันนี้ผมจะจับส่งสจนะครับสจศรีสงครามเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันนะครับว่าผมจะไปส่งจังหวัดใดนะครับเนาะก็มีนะครับก็คือนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับผู้ยี่สิบนะครับเนาะอ่าเมียสี่สิบนะครับเนาะส่วนผู้ยี่สิบเนี่ยผมจะใส่กรงละประมาณสิบโตแต่ตัวใหญ่ก็ใส่ประมาณห้าโตเพื่อเอาไปมันจะบ่ตายนะครับเนาะส่วนกรงนะครับเนาะโตแม่นะครับเนาะผมก็จะใส่ประมาณคนละสิบโตอ่าสมมติว่าเพิ่นสั่งยี่สิบชุดนะครับผมเอาไปแถมสามชุดนะครับเนาะก็คืออ่าเป็นผู้ยี่สิบสามนะครับเนาะเมียนะครับสี่สิบหกจังซี่นะครับเนาะเอาเมีย สิบสองนะครับสามกรงเอานั่นนอกนั้นก็สิบจังดูผู้จังซี่นะครับผมก็ใส่สิบใส่แปดใส่ห้านะครับบ่ด้วยกันหมดแต่บ่ได้เลี้ยงมานำกันแต่น้อยนะครับเนาะเดี๋ยวไปจับตัวผู้ไปเบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็คือเพิ่นสั่งจองไว้นะครับเนาะหลายหลายมือเติบแล้วนะครับเนาะก็เลยได้คัดไว้นะครับเนาะก็เลยได้เตรียมไปให้เนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งการจับตัวผู้กันนะครับเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
อ่านะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นบ่อตัวผู้ที่ผมเตรียมไว้นะครับอ่าฟังที่เปิดไว้ก็คือเป็นบ่อตัวผู้นะครับเนาะก็จะคัดนะครับเนาะหนูที่ว่าอ่าใส่ได้ประมาณนะคือประมาณโลอัพนะครับเนาะในหนูประมาณสี่เดือนนะครับคือเขาคัดเฉพาะตัวใหญ่ๆเป็นบ่อด้วยกันสมมติว่านะครับผมคัดบ่อเนี่ยนะครับห้าโตไปคัดบ่อเนี่ยสิบโตคัดบ่อเนี่ยแปดโตนะครับให้ไปใส่กรงเดียวกัน เวลาเอาไปไม่ยังถือว่ากัดกันนะครับเนาะย่ำมันจังสิสลับอ่าผสมได้นะครับเนาะในจำนวนผมที่เอาไปนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นบ่แม่นว่าบ่นี่สามโตบ่นี่ห้าโตบ่นั่นไปเอาไปนะครับ ผู้เลี้ยงมีปัญหานะครับผู้เอาไปส่งก็มีปัญหาดอกนะครับเนาะผู้ผู้บ่เอ่อผู้เอาไปส่งกับพ่อเป็นงานอยู่นะครับหนูว่าเฮ็ดจังไดนะครับหนูมันจะบ่กัดกันเนาะอันนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นบ่อตัวผู้นะครับเนาะที่จะคัดนะครับก็คือหนูพร้อมผสมสี่เดือนนะครับเนาะ เอามาเบิ้งนะครับเนาะเนี่ยเขาก็สิเรียกเบิ้งเออนะครับเพียเบิ้ง ว่าหนูมันตกใจบ่ตัวใดมันตัวใหญ่จังเสียนะครับนี่จังเสียเออจังนี้ตัวใหญ่มันบ่เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมสั่งให้เบิ้งนี่นะครับในลักษณะแบบนี้เนาะเขาก็สิจับไปส่งลูกค้านะครับเนาะผมสั่งให้เบิ้งเด้อ อ่านี่ครับอันนี้ได้เฉพาะสำหรับคนที่จองไว้นี่ครับเพราะว่าคนที่จองไว้เขาก็สิมีบ่อที่ไว้ให้เรียกถ้ามาเรียกเองเนาะอ่าในลักษณะแบบนี้สมมุติเนี่ยผมจะเอาตัวนี้นะครับเนาะผมก็จับแล้วก็สิสั่ง อ่าอันนี้หัวจะได้อ่าประมาณโลหรือแปดขีดโอ้มันส่งตัวน้อยอยู่อ่าอยากให้มันได้ตัวใหญ่กว่านี้จะเอาไปคมตัวแม่จังซี่เขาก็ อ่าเรียกเบิ่งอ่าสมมุติเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเนาะโอเคประมาณโลกะอ้าว ใส่กรงนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะจับประมาณ อ่าโลอัพนะครับเนาะก็เริ่มโลหนึ่งโลสองจังซี่เนาะอันนี้ตัวนี้เด้อนะครับเนาะนี่ตัวนี้เนาะ อ้าว อ้าวโลอัพนะครับเนาะพอเขาจับไปกลับมามันก็สิ พอพอลูกค้าก็สิอยู่ประมาณโลนะครับเนาะอันนี้คือหนูประมาณสี่เดือนนะครับเนาะประมาณสี่เดือนเนาะ สลับบอนี่เนาะเดี๋ยวใจเย็นนี่นะเขาก็จะคัดจังซี่นะครับไปให้ลูกค้านี่นะครับ นี่ อะไรล่ะ อ่า อย่าดิ้นไหมล่ะ อย่าดิ้นใจเย็น โลสามโลสี่อ่าโลสี่นะครับเนาะโลสี่หนูอ่าสี่เดือนนะครับเนาะมันก็แล้วแต่ขนาดของตัวหนูที่กินนะครับ แต่อ่าเขาจะนะครับให้ที่ใจลูกค้านะครับเนาะเอาลงลงโกงนะครับเนาะบ่นี้จะให้หาโตนะครับเนาะบ่นี้จะให้หาโตเด้ออันนี้ก็ไอ้สองตัวแล้วนะครับเนาะเขาก็เรียกเบิ่งอีก อ่านะครับเนาะนี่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 นะครับเนาะอ่านะครับเนาะ สั่งเบิ้ง อาใจเย็น นี่นะครับอ้าว โลสองอ่านะครับเนาะเอาไปเฮ็ดพอแม่พันธุ์นะก็จับใส่ อ่านะครับ ครับเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็จะคือจับแถมไปนะครับเนาะประมาณเก้าขีดเนาะแต่ความยาวใดเนาะในลักษณะแบบมันนะครับอันนี้ใส่หกโตนะครับเนาะนับไปนับมาแล้วเดี๋ยวหกโตเด้อนะครับเดี๋ยวไปจับให้เบิ้งอีกแปดโตนะครับเนาะ ถ้าเฮาใส่ครีมจับนะครับเนาะมันอาจจะเจ็บมันอาจจะตกใจมันก็เรื่องธรรมดาของตัวหนูนะครับเนาะนี่นะครับสองนะครับเนาะ นี่สัญชาตญาณของเขานะครับ อันนี้ตัวที่สามนะครับเนาะอันนี้คือสัญชาตญาณของตัวหนู นะครับการใส่ครีมจับมันจะเป็นทั้งสี่ตัวที่สามนะครับเนาะ อ่า สี่นะครับเนาะ อ่านะครับเนาะ อ่าเป็นเจ็ดตัวนะครับเนาะ อ่าเป็นแปดตัวนะครับเนาะอันนี้คือกรงนี้ เอาแปดตัวนะครับเนาะแล้วอีกกรงหนึ่งสิบตัวเด้อเดี๋ยวผมไปจับหนูสิบตัวก็เดี๋ยวผมไปจับตัวไม่ให้เบิ้งนะครับเนาะ อ้าวนะครับเนาะหลังจากเขาจับหนูตัวผู้นะครับเนาะอ่าสามกรงเนาะยี่สิบสามตัวนะครับเนาะยี่สิบสี่นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมาจับหนูตัวแม่นะครับเนาะอ่ากรงนี้นะครับบ่อนี้นะครับเนาะสิบสองตัวนะครับเนาะสิบสองตัวเด้อนะครับเนาะก็เดี๋ยวนะครับเบิ้งตัวหนูก่อนนะครับเนาะเพราะผมฟังใส่มันหลีมันหนาวนะครับเนาะ อ่านี่เนาะ นะครับเนาะนี่ นี่นะครับเนาะนี่หนูตัวแม่เด้อ นะครับน้ำหนักประมาณ อ่าเจ็ดแปดขีดนะครับเนาะใส่หนูสี่เดือนเนาะอ่าก็จะจับไว้วันนี้นะครับอยู่นี่ก็อาจจะตื่นเพราะว่าอย่างที่ อ่าเขาใส่คีมจับเนาะมันเจ็บมันเจ็บเนาะ อ้าวนะครับนี่เขาไปจับจังซี่ละนี่นะครับส่งลูกค้าต้องให้พอใจนะครับเนาะอ่าไป ลงคงนะครับเนาะ ก็จะเบื้องไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ยังคัดไป สมมติว่าจับขึ้นมาในตัวนี้ เอานี่นะครับเนาะอ่าสาม สามแล้ว จับหนูในบอมันอาจจะตื่นเป็นธรรมดาครับผมเพราะว่า มันยังมุเวนเนาะเอาสี่นะครับเนาะ สี่ หาหนูก่อนนะครับเนาะพอเอาเฟี้ยงให้มันหลีเนาะ โอ้ยไก่เทนอบอ ปึ๊บ หาเนาะหาแล้ว หกครับผม หกแล้ว เจ็ดเนาะเจ็ด โอ้ทั้งเสียงเป็ด ไปแล้วก็เก้านะครับเนาะ นี่ได้เก้าไหม อ้าวเจ็ดสิบนะครับเนาะ สิบแล้วก็อีกสองตัวนะครับเนาะ อ่า นะครับเนาะสิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่าสิบสองนะครับเนาะตัวยุทธไทยเนาะ อ่าเดี๋ยวนะครับจับบอนี่อีกนะครับเนาะเปิดเบิ่งบอกกันมีหนูบ่ บ่นี่บ่มีนะครับเนาะเป็นบ่อนี่กับบ่อนั่นเนาะอีกสามสิบตัวนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกกรงหนึงเด้อ อ่านะครับเนาะแล้วก็จะมาจับบ่อนี่เนาะครับเนาะประมาณสิบตัวเนาะที่เป็นสิบสองตัวต้องจับเบิ่งก่อนเพราะว่าเขาก็ต้องคัดหนูเนาะครับเนาะให้ได้น้ำหนักเนาะบ่แม่นเอาตัวน้อยตัวใหญ่ไปปนกันเนาะครับเนาะเขาก็จะเอาเฉพาะตัวใหญ่เนาะแต่มาเบิ่งในบ่อเดี๋ยวผมให้เบิ่งในบ่อเด้อนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้อันนี้ในบ่อเนาะ อ่านะครับเนาะอันนี้เป็นบ่อหนูเนาะบ่อหนูที่เตรียมไว้ที่อ่าสั่งไว้เนาะคัดไว้เนาะครับเนาะก็อยู่ประมาณนี้เฮาก็สิคัดเอาตัวงามตัวที่สวย นะครับเนาะอ่าแล้วก็สิมานะครับจับบ่อนี้เนาะ อ่าไปเรื่อยๆนะกันแล้วสิมาจับบ่อนี้เนาะบ่อนี้ก็อาจจะได้อยู่ประมาณอ่าสิบห้าหรือสิบแปดตัวนะครับเนาะอ่าสำหรับผู้ที่จองไว้นะครับเนาะก็สิเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยวก็สิฝากจับหนูครับมันจะค่ำนะครับเดินทางไกลเติบอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวไปจับให้เบิ่งนะครับสำหรับบ่อนั้นเนาะ อ่าแล้วก็มาจับหนูต่อนะครับเนาะหลังจากให้เบิ้งบ่อหนูแล้วก็จะมาจับหนูต่อเอากันหนึ่งเนาะ ไปเร็วๆกันเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะ เวลาเขาขีบขึ้นมามันอาจจะเจ็บมันอาจจะป้องกันตัวเขาก็ต้องระวังนะครับเนาะเพราะว่า มันเป็นสัญชาตญาณของเขานะครับเนาะพอบ่เขากว้าง นี่นะครับบ่เขากว้างแต่เขาจับแล้วไม่เจ็บมันก็เศร้าอ่านะครับเนาะ ปึ๊บนี่หกนะครับเนาะใส่ครีมก็ต้องระวังนะครับเนาะเพราะว่าเขาเจ็บเขาผมเขาก็ต้องป้องกันตัวบ่สามารถจับไปเลยบ่คือบ่กลมเพราะว่ามันอยู่ไกลมันอยู่กว้างเนาะ เจ็ดนะครับเนาะ อ้าว แปดนะครับเนาะแปด แปดแล้วก็ เก้านะครับเนาะเก้า เก้าแล้วก็สิบนะครับเนาะ เรื่องแล้วเนาะยี่สิบก็ตัวเดียวผมจะเฝ้าจับนะครับเนาะอีกสี่สิบ อ่ายี่สิบสองตัวนะครับเนาะเป็นสี่สิบหกตัวเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวไปพูดคุยกันเดี๋ยวจะเฝ้าจับหนูก่อนมันจะคำก่อนนะครับเนาะ อ่านะครับเนาะสำหรับ อ่าเขาจับหนูแล้วๆนะครับเนาะก็คือผู้ยี่สิบนะครับเนาะ อ่าเมียสี่สิบนะครับเนาะรวมแถมก็อยู่ประมาณ อ่าหกสิบกว่าตัวหกสิบแปดตัวเอาคุ้มเลยนะครับเนาะก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้เขาก็จะเติมน้ำก่อนเอาน้ำมาเติมก่อนเนาะ นี่นะครับเนาะเขาก็จะเติมน้ำก่อนนะครับเนาะอ่านี่นะครับข้างล่าง นะครับเนาะข้างล่างก็จะโป่งนะครับเนาะอันนี้จะเป็นกระป๋องไว้จะใส่น้ำหนู เนาะแล้วก็จัดไปประมาณนี้นะครับ กงก็จะมีอยู่ประมาณที่เอาไปนะครับเนาะก็คือเอาไปประมาณ แปด แปดสองสิบหกนะครับเนาะเอาไปสองแถวนะครับเนาะเอาไปสองแถวแถวถ่ายบ่ได้ใส่นะครับปกติผมจะมีสามสิบใบนะครับสามสิบใบก็เวลาใส่ทั้งถึงอีกสั้นหนึ่ง อ่าอีกสี่กรงนะครับคันใส่ได้นะครับข้างล่างอีกก็อีกอ่าสิบก็กรงนะครับแถวละสิบ สิบกับสามสิบพอดี นะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเอาเส้นเติมเขาเติมน้ำนะครับพอเข้าไปเข้าทรงพรุ่งนี้บ่ายนะครับหรือพรุ่งนี้เที่ยงนะครับมันก็แล้วแต่อ่าวันเวลาที่เขาจะไปหอดเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็จะเติมน้ำให้หนู นะครับเนาะให้เติมน้ำให้หนูออกอาบนอกอาบน้ำนะครับเนาะ อาบน้ำแล้วเขาก็จะคุ้ม นะครับเนาะเก็บของนะครับเนาะแล้วก็เที่ยวต่อบัดทีนี้ <laughs> นะครับเนาะก็เดินทางส่วนมากก็จะเดินทางยามมื้อคืนเพราะว่าหยังติอ่าหนูเฮานะครับเนาะอ่ามันจังสิบ่ นะครับอดอาหารโดนนะครับแล้วอาจจะบ่เป็นผลกระทบต่อหนูเพราะว่าเฮาเดินทางหลายร้อยโลสี่ห้าร้อยโลอันเฮาออกยามมื้อเช้าจับหนูยามมื้อเช้าเฮาไปเฮาก็เพลียเฮาก็เมื่อยนะเป็นในลักษณะแบบนี้เฮาก็ต้องออกยามมื้อแลงออกยามค่ำออกยามบ่ายแล้วแต่ระยะทางห้าร้อยโลสามร้อยโลร้อยโลสองร้อยโลมันก็กำหนดบ่ได้นะครับเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางเนาะเดี๋ยวจังได๋เฮาก็จะคุ้มกันนะครับเนาะแล้วก็ อ่าจังไปเบิ่งกันต่อว่าเฮาเอาไปส่งไสเด้อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าปิดไว้ซ้ำแค่นี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับเนาะอันนี้คือได้อ่าเฉพาะนะครับคนที่จองไว้คนที่สั่งมาไว้เนาะเฮาก็สิคัดให้พิเศษนะครับเนาะสำหรับคนที่ใดที่เขามาปึ๊บปั๊บนะครับเนาะมันอาจจะติดหนูจองอยู่มันอาจจะบ่ได้กลับบ้านเลยนะครับเนาะบ่ถือใจหลายคนบ่ถือใจหลายท่านก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนนะครับโทรมาจองแล้วนะครับเดือนหนึ่งสองเดือนอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันก็แล้วแต่นะครับความสะดวกความพร้อมของแต่ละบุคคลนะครับแต่ละ บุคคลมันคือกันบางคนก็คือเขามาปุ๊บก็คืออยากได้ปุ๊บปั๊บเลยเห็นหนูแล้วก็พอใจเลยนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะถ้าบ่ว่าอีหยังละเห็นเฮาเห็นมันงามพอใจเฮาก็อยากได้เลยนะครับเนาะแต่บางทีนะครับผมก็ให้บ่ได้นะครับบางทีผมก็ขายให้บ่ได้นะครับเพราะว่ามันมียอดจองแล้วมันมีออเดอร์แล้วนะครับเนาะได้รับปากเพิ่นแล้วนะครับเอามาจำมันมาแล้วนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้ครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้เนาะอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ อ่าฝากกดติดตามนะครับเนาะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับคอมเมนต์บอกกันแน่ว่าอ่าผมเห็นบ่ถือจังใดนะครับติชมจังใดก็คอมเมนต์บอกกันแน่เด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ หมื่นแปดพันนะครับเนาะสี่หมื่นแปดพัน นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อสามสามหมื่นสี่หนึ่งสี่ขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสี่ห้าพันเลยสี่ห้าหมื่นพูดน่ะ
ซื้อขึ้นกลับดิ
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นมาเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีสินะครับ ผม
ยังเอาไปบ่หมดดี
เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเอาไปว่าเหมือน
ก่อน ครับกาเราจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
อืม
โกงหมดพอดีเลย
สาม สามกงผมสามสิบกงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยไปห้าร้อยโต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงไม่เห็นหรือเปล่า
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
บอมันบ่ได้ที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยคิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เตเตท่วงบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
คนแจก
โทรหาให้เราไอ้โทรบอกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเพียมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักใดอิหยัง
นับเบิ้งเนาะครับเนาะนับเบิ้งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ้งก่อนเด้อ
จักใดอิหยัง
เอาเลยมามานี่
นับเอา
นับเบิ้งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาไหม
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่าย้ำเอาเอาบ่คือเอา
เอา
เอาอันนี้ทอนผมสามร้อยนะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้ผมมีเงินทอนมาบ่ไปยังสั่นสองหมื่นหมื่นทอนกันเลยสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจักสองร้อยก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอนสามร้อยนะครับเนาะ
ใจยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ <laughs> พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละสองหมื่นพุ่นนะไปว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับมึงครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแสดงว่าอันนี้
แปดครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทำ
ไล่เบิ่งดูครับบ่บ่มันหัวได้เจ็ดหนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออนั่น
สิบแปด
เอาครับ
หกร้อยโอเค
อ่าครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
<laughs>
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม